สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบกับเพจ Trangstory เดินทางมาเพื่อที่จะไปทำธุระที่จังหวัดสตูล แต่ในระหว่างทางนั่นเองซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างตรังสตูล ถนนตรังสตูล หมู่เจ็ด ตำบลทุ่งว่า อำเภอทุ่งว่า จังหวัดสตูล ก็ได้เห็นกลุ่มซาไกหรือชาวมันนิ ได้นำสมุนไพรมานั่งขาย ตรงที่พักที่ทำด้วยเพิงไม้ง่ายๆ นำไม้ไผ่มาสานเป็นที่นั่ง นำใบไม้มามุงเป็นหลังคา เพื่อขายสมุนไพรที่ช่วยเรื่องความดัน ชูกำลัง เลือดลมไหลเวียนแก้เคล็ดขัดยอก มีสมุนไพรแก้ปวดฟันและพืชแก้พิษงูพิษตะขาบ ที่ชาวซาไกหามาจากในป่าที่อุดมสมบูรณ์นั่นเอง และพบว่ามีประชาชนที่สัญจรไปมาต่างแวะกันมาอุดหนุนตลอด เพราะต่างรู้กันว่าพืชสมุนไพรที่ชาวเผ่าซาไกมาขายนั้นใช้ดีจริง และยังเห็นความเป็นอยู่ด้วยว่ามีเด็กซาไกที่มาด้วยต่างวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน และก็ได้มีจดาแม่ค้าแถวนั้นซึ่งตระเวนขายของบนรถซาเล้งมาหยุดขายให้กับชาวเผ่าซาไกต่างเห็นเด็กวิ่งมารุมล้อมเพื่อเลือกซื้อของกันใหญ่เลยค่ะ และได้สอบถามนางจิ้นหนึ่งในชนเผ่าซาไก ลงมาขายของที่นี่ทุกวัน ถ้าฝนไม่ตกหนักจะลงมาตอนเช้าและจะกลับขึ้นช่วงบ่ายมาขายสมุนไพร ถ้านอนจะนอนที่ทับด้านบน มีกันทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ คน มีอยู่ที่ทับหรือที่พักด้านบนด้วย ลงมาเพียงบางส่วนเท่านั้น และหนึ่งในผู้ที่แวะซื้อจะมาอุดหนุนซาไกเป็นประจำ ก็จะรู้ว่าหากให้เงิน หนึ่งร้อย บาท เขาก็จะแบ่งกันทุกคนโดยแบ่งเท่าๆกัน หรือเอาเงินไปซื้อของแล้วนำมาแบ่งเท่าๆกัน นี่คือความเป็นอยู่ของเขา และทางด้านพี่ตุ้ยชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ได้นำลองกองมาให้บอกว่าชาวซาไกนี้มีบัตรประชาชนและสวัสดิการแล้ว แต่ในส่วนของโรงพยาบาลส่วนใหญ่ซาไกจะไม่เข้าโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งในทัพหรือที่พักจะมีชาวซาไกประมาณ สามสิบ คน ผู้ชายจะเข้าป่าไปหาของ ส่วนผู้หญิงจะมานั่งขายของ เมื่อขายได้แล้วจะนำไปซื้อของกินหรือข้าวสาร และนำมาแบ่งกัน เพื่อเอาของกินกลับทัพหรือที่พักนั่นเอง ซึ่งระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร แต่เป็นเส้นทางลาดสูงชันเข้าไปในป่า ถ้าฝนตกหนักก็ออกมาไม่ได้ เดี๋ยวนี้มีที่ผ่านไปมาเมื่อรู้จุดว่าชาวซาไกอยู่ตรงนี้ก็จะนำเสื้อผ้ามามอบให้หรือสิ่งของมามอบให้ และเขาก็จะแบ่งทันทีเช่นกัน แต่หากเป็นเสื้อสีขาวชาวซาไกไม่นิยมนะคะ เพราะเขาบอกว่าสกปรกง่ายค่ะ และนี่คือความน่ารักและความใส่ซื่อในวิถีการเป็นอยู่ที่มุ่งเพื่อประทังชีวิตไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ ของชาวซาไกหรือกลุ่มมันนินั่นเองที่หากใครคิดอยากจะมาช่วยอุดหนุนของหรือนำสิ่งของมามอบให้ก็ตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ แต่ย้ำนิดนึงนะคะ ถ้าฝนตกหนักเขาจะไม่ลงมาค่ะ เพราะเส้นทางลำบากค่ะ
เนี่ยนะ
พอฝนตกนี่ไม่ได้ลงมาเลย
รถมันเข้าได้
เข้าไม่ได้
รถกระบะก็เข้าได้
อ๋อ
รถกระบะก็เข้าได้แต่พี่
ครับ
มาให้ของกู
อืม
ก็มาก้องบ่อยไหม
อืมมาให้ของ อันนี้
อืม
เหมือนตั้งต้น ต้นแดง
มี มีอะไรมั่งนี่ แต่ว่ามาใกล้ดิเวลานี้
อืม อันนี้มาใกล้อันนี้
ตีตี
มาใกล้ยาเลยยาทั้งหมดเลยยาเก็บยาเออยาหรือป่าอะไรก็สั่ง
สมุนไพรอ๋อ ยาดีในป่ากะ
อืมบนน้ำพึ่งบนได้ก็มีนะเวลานี้
มาไม่วันนี้
มามาเยี่ยมไหม
เออข้างหน้าก่อน
มาไม่
อ๋อปกติก็มีนะ
อืม
แล้วก็
เขา บางที่อะ ถ้าสมมติว่าเหมือนเขาให้มาห้าร้อยเขาก็จะแบ่งเลยทั่วละร้อยทั่วละร้อย แต่ถ้าว่าเหมือนกับว่าห้าร้อยนี่ซื้อกับข้าวนะคือเขาจะมาซื้อลุยถึงเขาจะเอาไปแบ่งไก่คนกินคนกิน
อืม แบ่งกัน อ๋อ
แค่ว่าบางทีไม่มีเบี้ยแกก็เอายามาแลก
คือมีอะไรใดอะไรคือเขาจะแบ่ง หันสังเกตแล้วเหมือนว่าเตือนให้เบี้ยขายยาเขาจะแบ่งทันทีเลย
ครับ ครับ
อ๋อ
เขาจะแบ่ง จะไม่มีคนใดคนหนึ่งเก็บไว้ไหมนะ
ครับก็คือเขาจะแบ่งเท้ากันเลย
มัน
เมื่อนายใบรวยนี่ก็แบ่งกันเปลือกอะ
ก็ให้ไปเหมือนสมมติเขาให้ไว้รอยบันนี้จะมียายเก็บไว้
อ๋อจะมีคนนึง
ถึงก็จะมาสื่อกับข้าว
อืม
บางทีเขาก็จะไปสื่อสารฮาโลคือเขาก็จะแบ่งกัน
อ๋อ อ๋อก็จะเดินไปเร็วแล้วนะนึกว่าเขา
ครับ
มัน
เดินไปซื้อ
ด้วย
อืม
สารอ๋อ
ตาเราจะสื่อสาร
อ
อ๋อืก็ให้รวยนึงก็
ม
ถ้าเหมือนว่าเขาจะไม่มีเบี้ยผ่านบันนี้นะคือเขาก็จะสื่อของแต่ส่วนมากที่เขาจะมาแลกถึงเขาจะเอาไปแบ่งกัน
จะไปซื้อข้าวสาร อื ม
ครับ
คนยี่สิบยี่สิบเป็นเหมือนเด็กๆนี่นะ
อืม
ก็คือการเด็กๆก็เอาเบียร์ยี่สิบมันมาสื่อคนยี่สิบยี่สิบแบบนี้
อ่า
อืม
เนี่ยคือเขาก็จะจะกินเยอะบนรถนี่ทุกวัน
ค่ะแต่ถ้ามันฝนตกหนักนี่เขาจะอยู่ไหม
เขาจะไม่ลง
ไม่ลงมาอ๋อถ้าฝนตกหนักคือไม่ลง
เพราะว่า ทางที่เขาขึ้นนั้นมันชัน
มันชันมัน
โยแต่ไม่เขา
Trangstory รายงาน